โอ้กล้องชัดมากอ่ะ <laughs> อะไรจะขนาดนั้น
เหนื่อย
お前はもう死んでいる。何？王は匠できる。
โอ้ยฉี่เข้าหูเลยฉี่เข้าหูเลย
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโฟกัสค่ะ
แม่ค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะโฟกัส
อ่าเพื่อนๆคะอย่าเพิ่งสงสัยนะว่าวันนี้ทำไมพี่ฟิล์มไม่อยู่
ใช
อ่าต่อนนี้นะคะพี่ฟิล์มก็ซ้อมดนตรีอยู่ที่โรงเรียนนะรู้ไหมทำไมเรามาเปิดคลิปกันสองคน
ใช่เราทำอะไร
วันนี้นะคะ เราจะมาแกล้งพี่ฟิล์มกัน
อันนี้เพื่อนๆขอเข้ามาใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะกันเยอะมากๆเลยเนาะอ่ะ
อยากให้เราแกล้งพี่ฟิล์มเราก็เลยจัดให้เลยนะวันนี้
ใช่ ใช่ค่ะ ที่เราจะมาแกล้งวันนี้นะคะ ก็นี่
ก็ไม่หนักมากเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เบาๆเราจะแกล้งก็คือ
เอาเอาเอาก่อนนะ
นี่
วิกวิ
เราจะให้โฟกัสนะลงไปอยู่ในกล่อง
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยว
พอพี่ฟิล์มมาใช่ปะเดี๋ยวเราจะให้ฟิล์มมามาที่กล่อง
ใช
แล้วให้โฟกัสอะบีบวิปครีมใส่พี่ฟิล์มเออ
่ ใช่ค่ะแล้วพอพี่ฟิล์มเปิดมาโฟกัสก็บีบ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนพี่ฟิล์มเคยเอาวิปครีมฉีดใส่โฟกัสใช่ป่ะ
เลย ใช่ค่ะ
ใช่ไหมจำได้ไหมเพื่อนๆจำได้ไหมเพื่อนๆเคยดูหรือเปล่าคลิปนั้น
โหเต็ม เต็มเต็มหัวเลยเต็ม
เข้ามาได้ไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ช่างจะโมโหแล้วนะได้ได้ได้
ให้คอมเมนต์มาบอกว่าแกล้งคืนบ้างเอ
อยากให้แกล้งเออนิดนึงแล้วก็เล่นกันสนุกสนุกเนาะอะไรอย่าง
อ
ใช่ค่ะ
นี้
เนี่ยก็โฟกัสก็จะแอบเข้าไปในนี้
โอเค
ใช่
ใช่ค่ะในกล่องนี้
และนี่คือทางเข้าออฟฟิศเราพี่พีก็ต้องเดิน
ใช่เดินมา
เดินผ่านเข้ามาฟืบซึบตรงนี้แหละตรงนี้แหละโฟกัสก็ต้อง
ใช่
ใช่
ฉีดเลย
พี่ฟิล์มอาจ
แล้วแม่แม่ใจพี่ฟิล์มมองที่กล่อง
อ๋อแล้วก็เปิดมาแล้วก็ฉีดเลย
อ่า
ค่ะพี่ฟิล์มอาจจะรู้ว่าแบบจะเป็นของขวัญยักษ์ก็ได
อ่า เออบอกเฮ้ยเออเนาะพี่ฟิล์มอะไรในกล่องอะอะไรอย่างเงี้ย
้ อืม
เนาะ
อ่ะเดี๋ยวให้แม่ไปรับพี่ฟิล์มก่อน
เดี๋ยวแม่ไปเอาพี่ฟิล์มก่อน
โอเคค่ะ
เย็นละ
เออเนี่ยซ้อมดนตรีเสร็จแล้วล่ะอ่าโอเคโฟกัสก็ลงไปอยู่ในกล่องแล้วกันเดี๋ยวแม่มา
เย้ ได้ค่ะ
รอรอแป๊บนึงก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่โทรมาอีกทีก็ได้ว่ารับพี่ฟิล์มนะกำลังจะมาอย่างงี้
อ่าได้ได้
ถึงเวลาที่โฟกัสรอคอยแล้ว
เละไหมไงเละไหม
เฮ้อ่ะโฟกัสไม่รู้ว่าโฟกัสจะเละอีกหรือเปล่าโฟกัสไม่รู้โฟกัสจะเละด้วยหรือเปล่า
ตัวเองอะเก็บได้ดีๆนะเดี๋ยวพี่ฟิล์มหยิบได้นี้ตัวเองเละเลยนะรู้เปล่า
ใช่ถ้าเกิดไม่มีอะไรฉีดหนูก็ปิดรีบปิดกล่องเลย
ตัวเองก็ต้องลุกหนีดีกว่าถ้าพี่ฟิล์มจับได้ปุ๊บอ้าวโฟกัสโฟกัสโดนโดนโดนคืนนี้นะรู้เปล่า
อ่ะ อ่ะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดโฟกัสจะลงแล้วกล่องมันลงไปด้วยอ่ะ
ก็ต้องระวัง
ใช่ค่ะ
อ่ะ
โอเคตอนนี้แม่ก็กำลังจะไปรับพี่ฟิล์มเนาะ นี่นะคะ
ไปละแม่ขีมไฟไปละ
ใช่ค่ะแล้ว รอ
รอรอ รอวินาทีที่จะแก้แค้นพี่ฟิล์ม
รอ ใช่ค่ะแกล้งโฟกัสดีนัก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 เดี๋ยวเราจะมารอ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 พี่แอบแอบเลยเหรอ
ไปแอบเลย แอบเลย
ไปเลย ตากองค่ะ
ยังไงซ้อมซ้อมซ้อม
อ่า
ซ้อมอย่างงี้ปุ๊บยังไงทำไงซ้อมพี่ฟิล์มเดินมาตึ๊กตึ๊กตึ๊กเฮ้
แล้วก็อันนี้
อ่ายังไงให้มันได้ยังไงนะเดี๋ยวพ่อบอก
โฟกัส
มาแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
โฟกัสไม่รู้ว่าโฟกัสจะฉีดทันหรือเปล่า
ฐานฐาน
เหรอโอเคจากนั้นแล้วก็
โอเค
รอไปก่อนนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
เดี๋ยวพ่อจะแกล้ง อยู่ตรงนู้น
ได้ได้ได้
เดี๋ยวนะ
โอเคโอเค
ฮะ ฝนตกเหรอ
อ่าโอเค ว้า
อะไรมาครับ
ครับ
อะไรมาครับ
ครับ เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนครับ
อ๋อทำอะไรมาครับ
ถ่ายอะไรอยู่ครับนี่
ฮะ
ครับ
อ๋อว่าถ่ายเล่นฝนตกอันนี้ได้ GoPro ใหม่ไงยังไม่เคย
อ๋อ
ยังไม่เคยลองใช้เลย
ได้เลยได้เลย
ลองใช้อยู่กำลัง เห่อกำลังเห่ออยู่
ได้เลยครับ เดี๋ยว วางของกัน ไม่นะ ไม่ตาย
โอ้กล้องชัดมากอ่ะ
โอ้
<laughs> อะไรจะขนาดนั้น
เมื่อย
โดนโดนโดนแล้ว
お前はもう死んでいる。何？王は匠できる。
โอ้ยฉี่เข้าหูเลย
เอา
ฉี่เข้าหูเลย
เอาเลย เอาเลยเอาเลยลงแล้ว ลงแล้ว ยังไงครับเนี่ย
เข้าหู
โอ้
โอ้โห
ยังไงครับแก้แค้นได้ยังครับ
ประตู
ไม่ลง แก้แก้แก้พี่ได้ยัง บอกแล้วว่าอย่าให้พี่ฟิล์มถือได้
รู้ไหมถ้าเกิดวิธีได้มันมันเป็นยังไงอะ
เรียบร้อย
รู้ไหมครับถ้าเกิดวิธีได้มันจะเป็นยังไงครับ
เป็นไงครับ เรียบร้อย
แกล้งเขา
อ่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
ฟิล์มไม่ยอม
ฉีดแม่ด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอา
ฟิล์มไม่ยอมโดนแกล้งคนเดียวหรอกนะ
เอาวะโอ้โห ดูสตูนี่ โว้ อะไรเนี่ย เต็มเลย
เฮ้ยกันแย่ไปแล้วพ่อ กันแย่ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อโดนเดี๋ยวพ่อโดนเดี๋ยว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  เฮ้ย โอ้ยกล้องกล้อง ไปแล้วครับ พอแล้ว เอออ่ะ
อ่ะนี่ก็เป็นการแกล้งพี่ฟิล์มพอ
ถือว่าสำเร็จไหมเนี่ย
รู้สำเร็จไหม
ถือว่าสำเร็จไหม
ไม่สำเร็จปวดตูด
ล้มล้ม
อ่ะ เออใครชอบคลิปนี้นะครับอยากให้ใครแกล้งใครอีกก็
ไม่เอาล้มลง
อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ Facebook หรือไม่ก็ในในชุมชนนะครับเดี๋ยวพ่อก็จะ
เฮ้ย อย่าอย่า
ให้ โฟกัสกับพี่ฟิล์มทำคลิปให้นะครับ อ่า
ไอ้พี่พูดเพื่อนๆหน่อย
มีอะไรจะพูดไหมครับ
อันตรายอันนี้เป็น อะไรครับเนี่ยผมงงหมดแล้ว
ป้าสำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ้าวอ้าวอ้าวบ๊ายบาย
เรียบร้อย
กูมีแต่ปรึ้กูมีแต่ปรึ้ มาดิมาดิมาดิมาพ่อมาดิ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 พ่อมาดิ พ่อมาดิมาดิมาดิ ไปครับ
ฝนตกแล้ว
ฝนตกฝนตกเอาบ้านมา